เราเพื่อนพ้องแสนสุขใจในคืนที่แสนอบอุ่น
ประสานเสียงขับขานรวมรอยเรียงเคียงข้างกับคนรู้ใจ
อิ่มเอมกับอาหาร
ของข้าวหวานมีมากมาย
แต่วันคริสต์มาสนี้จะไม่สวยไม่สดใส
ถ้าขาดครอบครัวพี่น้องและเพื่อนที่คอยเตือนถึงความทรงจำก็คือรักเลิศล้ำที่มีให้กันที่สร้างสรรค์วันคริสต์มาสด้วยความงาม
ใต้ต้นสนนั้นมีล้วนของล้ำค่า
ใส่ดูสิจ้าว่าสวยหรือไม่
ฉันจะอธิษฐาน ต่อดวงดาวที่สุขใส แต่สิ่งที่บันดาลคืนนี้ให้งามเรืองราย
ก็คือครอบครัวพี่น้องและเพื่อนที่คอยเตือนถึงความทรงจำ
ถึงความทรงจำ
ก็คือรักเลิศล้ำที่มีให้กัน ที่สร้างสรรค์วันคริสต์มาสด้วยความงามคืนรักกลับให้ทุกคนที่สร้างสรรค์คริสต์มาสนี้คริสต์มาสนี้ ให้มีความหมาย
ครับขอบคุณที่พวกเรา Pandora ได้ร่วมสังสรรค์คริสต์มาสกับคุณ Merry Christmas ครับทุกคน